มามาจ้าบัดนี้ มาเก็บผักกูดนำกันเด้อพี่น้อง หมู่ข่อยเลิกงานแล้ว แล้วหมู่ข่อยมาหาเก็บผักกูดไปกินกับป่นปลาทูแหม บุ้ย นั่งพับเพียบเก็บเอา
ไม่ยังล่ะ
ซื้อพี่เด่น
โทรศัพท์ก็เก็บอัน
เฮ้ย ที่โทรหาหมู่เบิ่ง
<laughs>
เก็บเบิดเด้
งามงามจ้ะ ผักกูด
เว้าเล่น เว้าเล่น เก็บได้ เปิดเน็ตบ่มา
งามคัก ป่าผักกูด อ้อยต้อย
ยอดแม่อ่อน ว่างหันละงุ้มเอาอันเกณฑ์
ปีหน้า ปีหน้าเฮาจื่อไว้เด้อ เฮามาเก็บเอาหม่องนี้เด้อ บัดนี้เด้อ
ต้องไปหม่องใดดิ
เออ
คิดว่า
จิรวรรณมาดูนี่ จิรวรรณ
โอ้ ได้ยินบ่ เปิดทำไมกล้องไหม
จิรวรรณมาเบิ่งอันนี้ หมู่เอ้ยเฮ็ดหยังกันนี่
มึงมาเบิ่ง เปิดกล้องทำไม เบิ่งอันนี้
โอ้ย พุ้นน่ะ มีแต่ยอดอวดตัวเลยแม่ งามงามจ้ะ
บ่แม่นจังได๋ที่นี่อันม่วนใส่ปากพร้อม
ทั้งกินทั้งกิน ทั้งกินทั้งม่วนใส่ปาก ทั้งเก็บทั้งม่วนใส่ปาก
ผม
บ่ขมเด้อ กินมาแล้ว
เป็นหยังครับ เพื่อสิ
แซ่บแซ่บ โอ้ย พี่น้อย อันนี้เจ้าคือบ่เก็บ
เก็บได้บ่ดอกยอดจังซี่
เก็บได้แล้วเนาะ แม่นหมดตัวเนี่ย ถ้ามันยาวเจ้าก็เก็บสั้นๆ เก็บผักกูดจ้ะ
อ่อนอ่อนเนาะ ยอดมันเนาะ
อืม
ถ้าตายก็ตายนำกันหมดทุกคน
ป๊าด พี่น้อยพุ้นน่ะ บู๊ย พุ้นน่ะ
ก็นั่นที่เราไปเก็บ ถึงบอกว่าเป็นงอมหยังอยู่พู้น
นี่เด้พี่น้อย ต้นไฟอวีดนะ
ต้นหยังก็
นี่เด้ไฟอวีดนะ นี่
ไฟอวีด
เออ ลวกกินกับป่น
ผักบุ้ง เออ นั่นน่ะ งามงามอีหลีนาโตนั่น โอ้ เก็บตัวนั้น
อ๋อ นี่ก็คนเก็บ
เออ อยู่ฝั่งทางที่
ป๊าด ปุ้ยปุ้ย ถ่ายถ่ายนางมึงเลยปุ้ย ถ่ายนางมึงนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพื่อนเบิ่ง
เพีย
ปล่อยแม่นะ
อวดตัวอยู่
พี่น้อย เจ้าเหลือไว้เฮ็ดหยังก็ว่า เก็บผักจังได๋ว่าแม่นอันแมงบงกินแหละ โอ้ย แล้วก็เก็บ แล้วก็เก็บ
หลายๆ จ้ะพี่น้อง ผักกูด ต้นไฟเออร์วีดก็มี เนี่ยไฟเออร์วีดก็กินได้เลยจ้ะนี่
ใช่
แต่มื้อนี้หมู่ข่อยบ่เก็บเอา ปุ้ยเอาตัวเอาไฟเออร์วีดบ่เด้อเก็บให้ เอาบ่
ไอ้จีไปน้ำผู้ใด
จิรวัตรโอ้ย
มันจีว่าหนูอยู่เรียนนำกันอยู่
เพียอยู่ฝั่งนี้ก็มีป๊าด
คุณกับเที่ยม
บ่แม่น ผักกูด ผักกูดแหม
มาจีรวันสิเก็บไปให้นะคะเก็บไปให้เด้อ น้อยงานตายเด้อ
มาเก็บผักกูดจะมาเก็บผักกูด งามๆค่ะ
จีรวันมาเอาหน่อยคุยแล้วมาเอื้อนน่ะ
ฮะ โอ้ยมีแต่ยอดงามๆแหม นี่เด้ออย่าว่าแต่ซุ้มเฮาเก็บ ซุ้มอื่นก็เก็บคือกันมึงดูดิ ซุ้มไทยอื่นก็มาเก็บคือกัน
แม่น
เออ บ่แม่นว่ามีแต่หมู่ข่อยเก็บเด้พี่น้องเพิ่นก็มาเก็บคือกัน เออ หลายหลายจ้ะ
หลายคนเหี่ยวใส่กับหู
มีแต่ป่าผักกูด
มันตรงไป
ฝนตกล่างมาแล้วล่ะพี่น้อยบ่เป็นหยังดอก
จักไปสิขี่ที่เหี่ยวเรามาหันเก็บ นอนสิ เอาเจ้าคือมาเก็บเอาหันงามๆแหม
เออบ่รู้จักคำสิเก็บมันหลายล่ะ มันงาม
ย่ามันอะไรเก็บใบเก็บอะไรก็เก็บ นี่แม่เน่าเลยไป กินได้บ่เนี่ย
กำรวบเลยแม่นบ่ มันหลายหลายข้อยบ่รู้จักคำสิเก็บพี่น้อง
แต่ว่าต้นมันหน่อยซื้อเนาะ
เออต้นมันบ่อวบแหม
เก็บเก่าล่ะ
พู้นน่ะ
ต้นไม้ก็แซ่บ
ผักกูดค่ะผักกูด ผักกูดสวีเดน
สวีเดนก็มีผักกูดจิ๋วสั่นงง
โอ้ย
นี่แหละเนาะ
พ่อกับแม่เอื้อยก็ถามคือกัน
มันก็เฟิน
มันก็เฟินล่ะแม่ว่าซั่นดอกกินได้หมด
เฟิน นี่ไปสิกินได้คือเก่า
แซ่บหมด หาแต่แนวเก็บดอกหมู่ข่อย ว่างอะโทรหากันโลดเด้คันเร่งเฮ็ดงานแล้วแล้ว
เก็บของกินได้ นี่แม่มันนี่
แม่น โตก็ไปเก็บเอาทับพี่เด้เพียน่ะ ก็ไปเอามาว่าสิมาเก็บกระเทียมมันละได้ผักกูดซ้ำพี่น้อง
แต่ยังดียังได้อันหนึ่งอันเนาะ
เออ
ใช้ระบาดเบิดเลย คุณเล็กจะเอา
พุ่นน่ะ ทางพุ่นคนอื่นมาเก็บแล้ว ไททางอื่นมาเก็บ
นี่กินได้คือเก่าแล้ว
บู๊ย แม่นเมิดเลยพุ่นน่ะ